กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับ TAE Society วันนี้จะมาซื้อแพ็กเกจตั๋วสุ่มจี้นะครับ เป็นจี้เกี่ยวกับนักไต่อันดับ S ครับผม ซึ่งในนี้มีจี้เทพๆหลายต่อหลายจี้เลยนะ มาวางขายแค่ 35 บาทและ 99 บาทเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวก็จะขอเปิดเลยไม่ลีลาดีกว่านะฮะ เราจะทำการซื้อให้ดูถึง 2 แพ็กเกจด้วยกันนะครับผม แพ็กเกจแรกก็จะเป็น 35 บาท แพ็กเกจที่ 2 ก็จะเป็น 99 บาท 99 บาทเนี่ยจะได้ 4 จี้เครื่องรางนะครับผมหนึ่งในนั้นนะฮะก็จะมีแปลนไฮเทคให้เพื่อนๆได้เลือกชมกัน <laughs> เลือกชมนะขอโทษนะฮะ เลือกเล่นกันด้วยนะฮะ แต่สิ่งที่ได้มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะได้อะไรครับผม ไหนใครซื้อแล้วลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูสักนิดนึงใต้ channel พูดคุยกันสักนิดนึงนะฮะว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ ซื้อแล้วคุ้มไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะฮะ อันนี้เป็นจี้ login นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ก็เข้าไปรับซะ โอเคนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่า อันแรกครับไป ดึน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  ตั๋วสุ่มจี้แนะนำนักไต่อันดับ S นะครับผม ขอแปลนไฮเทคได้ไหมขอแปลนไฮเทคได้ไหม ป้าบมาครับ เปิด ลุ้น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  ป้าบ <laughs> อุปกรณ์เขียนแบบปลอมนะครับผมคริสตัลซะด้วยนะฮะใครที่ยังไม่มี จี้ที่คูณเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมเชื่อว่าการันตีว่าได้แน่นอนนะฮะไอแปลนปลอมไฮเทคเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูจี้สักนิดนึงว่าได้อะไรกันบ้างโอ้ยหนึ่งในนั้นจะมีหมวกมังกรด้วยนะ อุปกรณ์เขียนแบบไฮเทคครับผมโอ้โหตัวสร้างหลุมดำเกราะเหล็กนะฮะ แปลนฟ้าปิดผลึกโอ้โห จี้เทพๆทั้งนั้นเลยฮะแต่สิ่งที่เราได้ก็อย่างที่เห็นนะเดี๋ยวเราไม่เสียเวลาไปเปิดกันต่อเลยดีกว่าครับ อย่าลืมนะฮะฝาก donate ด้านล่างกันเข้ามาด้วยนะครับ 0911697999 เพื่อขึ้นจอในคลิปถัดไปนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูอันที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ ลุ้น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 ได้อะไรได้อะไร แสงที่ 1แสงที่ 2แสงที่ 3ป้าย ป๊าบป๊าบ ป๊าบ <laughs> โอ้โห โหดอยู่นะหมวกเฮอร์มิสนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีพวกควบคุมลูกเต๋าก็ไปหาซื้อกันได้นะหนึ่งในนั้นก็จะมีหมวกเฮอร์มิสเพื่อนๆได้ลองเล่นกันด้วยนะครับผมอันที่ 3 ครับ ไป ป๊าบป๊าบลุ้นครับลุ้นครับ ป๊าบ โอ้โหอุปกรณ์เขียนแบบปลอมอีกแล้วนะฮะการันตีได้อุปกรณ์เขียนแบบปลอมหรือเปล่าเนี่ย อันที่ 4 ครับ ป้าเปิดกันเลยฮะ ไม่เสียเวลาไม่ลีลาแล้วเนาะ ป้าบ และแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบปลอม อันสุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นอุปกรณ์เขียนแบบปลอมนะฮะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อก็ดูกันนะครับ น้องๆ หนูๆ ทุกคน เปลืองตังค์หรือเปล่า เก็บไว้กินข้าวดีกว่านะ กินได้ทั้ง2มื้อนะครับผมนี่เห็นไหมอุปกรณ์เขียนแบบปลอมอีกแล้วนะฮะ ลองมาดูสิ่งที่เราได้กันครับ นี่อุปกรณ์เขียนแบบปลอม 4 อัน หมวกเฮมิด1อันนะครับผม โอเค เพื่อนๆ คนไหนซื้อแล้วได้อะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ได้อะไรกันบ้าง ได้จี้เทพๆกันหรือเปล่า ไหนลองคอมเมนต์กันมาดูสักนิดนึงเหอะ ว่ามันมีจี้เทพๆอยู่จริงหรือเปล่า เขาเอาใส่มาหรือเปล่า หรือว่าเขาแค่หลอกเรานะ คอมเมนต์พูดคุยกันสักนิดนึง ใครลองแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับ โอเค ก่อนจากกันไปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และสิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องอย่าง 5 ท่านนี้นะฮะ ดึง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 ภาพตัดมานะครับ ผู้สนับสนุนโดยนี่ 5 6 ท่าน 7 ท่านนี้นะครับผม โอเค แล้วอย่าลืม donate กันเข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อกดแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ลากันไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ